ทุกข์เกิดเพราะใจเราอยาก ทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เพราะใจเราอยากให้มันเป็นอย่างอื่น คนเราทุกวันนี้ไม่ได้ทุกข์เพราะคนอื่นทำอะไร แต่เพราะใจเราไม่ยอมรับว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว หลวงพ่อชาเคยสอนว่า อย่าไปบังคับโลกให้มันเป็นอย่างใจเรา เพราะแม้แต่ใจของเราเอง ก็ยังเปลี่ยนไปได้ในทุกขณะ ถ้าเรามองเห็นว่าทุกสิ่งเปลี่ยนได้ เราก็จะเริ่มวาง ถ้าวางได้ ก็ไม่ทุกข์ ทุกข์ไม่ได้หายไปไหน แต่มันไม่มีที่อยู่ในใจเราที่ว่าง ธรรมะไม่ได้อยู่บนเขาหรือในวัดเท่านั้น มันอยู่ในใจเราทุกขณะที่รู้ตัวและยอมรับสิ่งที่เป็น ลองฝึกสังเกตใจตัวเองวันนี้ เมื่อมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกขัดใจ หยุด หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้เราอยาก หรือเราจำเป็น ถ้าแยกคำว่าอยากออกจากจำเป็นได้ ใจก็จะเริ่มเบา และนั่นแหละ คือธรรมะในชีวิตจริง